สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเจาะลึกหนังสือการตลาดเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อสะดุดหูมาก Sold Out เคล็ดลับการตลาดที่ทำให้ขายดีจนผลิตไม่ทัน
อ๋อค่ะ ชื่อดึงดูดมากเลยนะคะเล่มนี้ คนเขียนคือดรเภสัชกร แสงสุขพิทยานุกุลนะคะ
ครับ ท่านที่ก่อตั้ง Smooth E กับ Dentist ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แบรนด์ดังระดับโลกเลย แล้วท่านก็ก่อตั้งโรงเรียนบ่มเพาะธุรกิจ บี ไอ เอส ด้วย
โห ประวัติท่านน่าสนใจมากนะครับ จากเภสัชกรมาสร้างธุรกิจพันล้านได้
ใช่ค่ะ ประสบการณ์ตรงเลย
ครับ การคุยของเราวันนี้ก็จะอ้างอิงจากบทสรุปข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะครับ เพื่อแบบว่ากลั่นเอาเฉพาะแก่นสำคัญออกมา
ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากสกัดเอาเคล็ดลับหรือว่าเครื่องมืออะไรพวกนี้นะคะ ที่น่าสนใจจากหนังสือ เพื่อให้คนที่ทำธุรกิจอยู่ หรือว่าเอ่อกำลังคิดจะเริ่มธุรกิจ โดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า เอส เอ็ม อี เนี่ยได้ไอเดียไปใช้
ครับ ได้ไอเดียไปต่อยอด หรืออาจจะเจอทางลัดอะไรบางอย่างก็ได้
เห็นว่าข้างในอ่านง่ายด้วยใช่ไหมคะ มีภาพ มีเคสจริง
ใช่ครับ เห็นว่ามีภาพประกอบสีสีเลย แล้วก็กรณีศึกษาจริง ๆ ผู้เขียนก็ตั้งใจให้เป็นคู่มือที่แบบสร้างมูลค่าได้เยอะกว่าราคาหนังสือมาก
อืม ฟังดูมีประโยชน์จริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะคนที่กำลังลงมือทำธุรกิจไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่เนอะ
ๆ ครับ น่าจะตอบโจทย์เลย คำถามแรกคือทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าหรือคนทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ล่ะครับ
อืม อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นเรื่องราวของดรแสงสุขเองนะคะ ที่เริ่มจากเอ่อไม่ได้มีทุนเยอะอะไรมากมาย แต่สร้างธุรกิจจนเป็นพันล้านได้
ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องสร้างแรงบันดาลใจเฉยๆ แต่มีบทเรียนที่จับต้องได้
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือท่านถอดบทเรียนออกมาเป็นโครงสร้างเลย มี สิบ ไฮไลท์หลักๆ แล้วก็มีเครื่องมือที่เอาไปใช้ได้เลยอย่างอ่าแบบทดสอบ BOSI DNA
อ๋อ BOSI DNA ที่ช่วยให้รู้จักตัวเอง
ใช่ ค่ะว่าเราเป็นผู้ประกอบการสไตล์ไหน ซึ่งมันสำคัญมากนะคะ เวลาจะหาคนมาทำงานด้วยหรือหา partner
จริงครับ การรู้จักตัวเองนี่สำคัญมาก โดยเฉพาะถ้าทีมเล็กๆ หรือทำคนเดียว จะได้รู้ว่าต้องเสริมตรงไหน แล้ว สิบ ไฮไลท์นี่มีอะไรบ้างครับ พอจะเล่าภาพรวมคร่าวๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เขาเรียงเป็น สิบ ข้อเหมือนเป็นแผนที่เลยนะคะ เริ่มจาก หนึ่ง หลักคิดนักธุรกิจพันล้าน อันนี้ปรับ mindset ก่อนเลย สอง BOSI DNA ทำความเข้าใจตัวเอง สาม โมเดล สาม เอ็ม อันนี้สูตรเพิ่มยอดขายแบบเอ่อก้าวกระโดด สี่ โมเดล ห้า พี สร้างพลังใจแบบนักสู้ ห้า ความลับสินค้า สี่ ระดับ อันนี้ชี้เป้าไปสู่ความยั่งยืน
โห ฟังดูเป็นระบบดีครับ มี ห้า ข้อแล้วมีอะไรต่ออีกครับ
มีต่อค่ะ ข้อ หก ก็จะเป็นวิธีขยายธุรกิจให้โตแบบมั่นคง เจ็ด ความต่างของคำว่าขายดีกับขายดีมากมันต่างกันยังไง แปด การหา winning zone หรือจุดที่เราได้เปรียบคู่แข่งในตลาด เก้า ความลับของสินค้าที่ขายดีตลอดกาล สิบ ก็เป็นเคล็ดลับสร้างยอดขายร้อยล้านจากเคสจริงของธุรกิจไทยเลยค่ะ
โห ครบวงจรมาก ตั้งแต่ความคิด การรู้จักตัวเอง การสร้างสินค้า การตลาด ไปจนถึงขยายธุรกิจเลยนะครับเนี่ย งั้นเราลองมาลงรายละเอียดโมเดลที่น่าสนใจกันหน่อยดีไหมครับ อย่าง BOSI DNA เนี่ยคืออะไรล่ะครับ
ค่ะ BOSI DNA นี่มาจากคุณโจเอบราฮัมนะคะ เขาแบ่งผู้ประกอบการเป็น สี่ แบบหลักๆ ค่ะ มี B Builder นักสร้าง O Opportunist นักฉวยโอกาส S Specialist ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ I Innovator นักประดิษฐ์ค่ะ
อ๋อ สี่ แบบ BOSI แต่ละแบบก็คงมีจุดแข็งจุดอ่อน สไตล์การทำงานต่างกันไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่าง Builder ก็จะเน้นสร้างอาณาจักรใหญ่ ๆ ดึงคนเก่งๆ มารวมกัน
ส่วน opportunist นี่คือ มองหาโอกาสทำเงินเร็วๆ หรือเปล่าครับ แบบทำแล้วขาย
ประมาณนั้นค่ะ มองหาดีล หาโอกาส Specialist ก็จะใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเป็นหลัก ส่วน Innovator ก็เน้นสร้างสิ่งใหม่ ๆ ที่ยังไม่มีใครทำ
แต่เอ่อการพยายามเข้าใจ ดี เอ็น เอ ตัวเองหรือคนอื่นเนี่ย มันก็น่าจะช่วยเรื่องทีมเวิร์กนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงมันจะยากไหมครับ การจะไปตัดสินว่าใครเป็นแบบไหนชัดๆ หรือพอหาคนต่าง ดี เอ็น เอ มาเติมเต็มกัน มันจะขัดแย้งกันมากขึ้นหรือเปล่าครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ แน่นอนว่ามันท้าทายอยู่แล้ว การเข้าใจ BOSI ดี เอ็น เอ เนี่ยไม่ใช่การตีตรานะคะว่าใครเป็นแบบนั้นเป๊ะๆ คนคนหนึงอาจจะมีผสมผสมกันก็ได้ค่ะ แต่การเข้าใจแนวโน้มหลักของตัวเอง ของคนในทีมเนี่ยสำคัญมาก ประโยชน์มันไม่ใช่แค่หาคนมาเติมเต็มอย่างเดียว แต่มันคือการเข้าใจความต่างนั้นด้วย
อ๋อ เข้าใจความต่าง
ใช่ค่ะ เพื่อที่ได้สื่อสารกันถูก จัดบทบาทให้เหมาะ บริหารความคาดหวังได้ เช่น ถ้าเราเป็น specialist เน้นคุณภาพละเอียดมาก ๆ แล้วต้องทำงานกับ opportunist ที่มองแต่ความเร็วโอกาสใหม่ ๆ ตลอดเวลา
อ่า อันนี้น่าจะมีเรื่องกันแน่ ๆ ครับ
อาจจะมีแรงเสียดทานค่ะ แต่ถ้าเข้าใจธรรมชาติกันและกัน ก็จะหาจุดลงตัวได้ หรือรู้ว่าจังหวะไหนควรฟังใคร การไม่เข้าใจนี่แหละค่ะที่จะนำไปสู่ความขัดแย้ง เพราะต่างคนต่างคิดว่าวิธีของตัวเองถูกที่สุด
ครับครับ เข้าใจแล้วครับ ใครสนใจก็ลองไปทำ test ได้ที่ bositna.com นะครับ
ค่ะ จะเห็นภาพตัวเองชัดขึ้น
ทีนี้ไปต่อที่โมเดล สามเอ็ม ครับ ที่เขาว่าเป็นสูตรเพิ่มยอดขาย พันเปอร์เซ็นต์อันนี้น่าสนใจมาก มันคืออะไรบ้างครับ
ค่ะ สามเอ็ม ก็คือ M ตัวแรก motivation แรงจูงใจ เอ็ม สอง make things better การพัฒนาให้ดีขึ้น และ เอ็ม สาม marketing การตลาดค่ะ
Motivation แรงจูงใจที่ไม่ยอมแพ้ Make things better พัฒนาระบบคนสินค้าแล้วก็ Marketing ทำให้คนรู้จักอยากได้โดยไม่ต้องแข่งราคาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่ดรแสงสุขเน้นมาก ๆ จากประสบการณ์สอนคนเป็นพัน ๆ คนเลยนะคะ คือ สามเอ็ม นี้ต้องทำไปพร้อม ๆ กัน ขาดตัวใดตัวหนึ่งไป ธุรกิจอาจจะไปได้นะคะ แต่ยากที่จะโตแบบก้าวกระโดดจริง
อืม ต้องทำพร้อมกัน
ๆ ค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจที่หลายคนอาจจะมองข้าม คือความเชื่อมโยงของมัน หลายธุรกิจทุ่มกับการตลาด Marketing หรือพัฒนาสินค้า make things better หนักมาก แต่ลืมดูเรื่อง motivation
Motivation นี่ไม่ใช่แค่ใจสู้หรอกครับ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ มันรวมถึงเป้าหมายที่ชัดเจน ความเชื่อมั่นของทั้งผู้นำทั้งทีมด้วย บางทีตัวนี้แหละค่ะ ที่เป็นคอขวดทำให้ M อีก สอง ตัวมันไปต่อไม่ได้ หรือทำไปก็เหนื่อยเปล่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ถ้าเป้าหมายไม่ชัด แรงจูงใจไม่พอ การพัฒนาหรือการตลาดมันก็อาจจะสเปะสปะได้ น่าคิดครับ แล้วในส่วน motivation เขามีขยายความด้วยโมเดล ห้าพี ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ห้าพี เหมือนมาขยายความ M แรก motivation ให้ชัดขึ้น ประกอบด้วย P แรก passion ความหลงใหล practice การฝึกฝน patience ความอดทน persistence ความเพียรพยายาม และ perseverance ความมุ่งมั่นไม่ท้อถอยค่ะ
โอ้โห ฟังดูเหมือนคุณสมบัติแบบนักสู้นักกีฬาเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ จริง ๆ ห้าพี นี่สำคัญมากเลยนะคะ ในการสร้างวินัยของคนทำธุรกิจ มันอาจจะฟังดูนามธรรมนะคะ แต่ในโลกธุรกิจจริง ๆ เนี่ย ข้อที่ทดสอบคนมากที่สุด อาจจะเป็น patience กับ perseverance นี่แหละค่ะ
ความอดทนกับความไม่ท้อถอย
ทนความมุ่งมั่นตรงนี้ละค่ะ ตัวตัดสินเลยว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ มันคือความอึดความทรหดไม่ใช่แค่ความชอบเฉยๆ
จริงครับ การอดทนรอคอยความสำเร็จนี้สำคัญจริง ๆ ไปต่อกันที่เรื่องระดับสินค้ากับ Winning Zone นะครับ ตรงนี้น่าจะช่วยเรื่องวางกลยุทธ์ได้ชัดเจนขึ้น
ค่ะ ผู้เขียนแบ่งสินค้าหรือบริการเป็น สี่ ระดับให้เราเช็คตัวเองได้ง่าย ๆ ค่ะ ระดับ หนึ่ง ไม่มีนวัตกรรม แล้วก็ไม่มีการตลาด อันนี้ก็เสี่ยงสูงหน่อย ระดับ สอง มีการตลาดนะ แต่สินค้าไม่มีนวัตกรรม อาจจะขายดีแป๊บๆ ตามกระแส
อารมณ์แบบสินค้าตามกระแส
ใช่ค่ะ ระดับ สาม มีนวัตกรรม แล้วก็มีการตลาดด้วย อันนี้เริ่มดีละ โตได้ระดับหนึ่ง ส่วนระดับ สี่ คือมีนวัตกรรมที่เยี่ยมยอด บวกกับการตลาดที่ยอดเยี่ยม อันนี้คือเป้าหมายหลักเลยค่ะ โตเร็วและยั่งยืน
ครับ เป้าหมายคือต้องดันตัวเองไปให้ถึงระดับ สี่ ให้ได้ ทีนี้พอรู้ระดับตัวเองแล้ว จะหาจุดแข็งหรือ winning zone ที่ว่าช่วยให้ขายง่ายมีงบน้อยได้ยังไงครับ
Winning Zone คือการหาจุดที่มันลงตัวมาก ๆ ของ สาม ปัจจัยค่ะ นึกภาพวงกลม สาม วงซ้อนกันนะคะ วงแรกคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริง ๆ customer needs วง สอง สิ่งที่เราเก่งทำได้ดีเป็นพิเศษ our strength และวง สาม สิ่งที่คู่แข่งทำได้ดีหรือจุดแข็งของคู่แข่ง competitor strength
ครับ แล้วจุดที่เป็น winning zone คือตรงไหนของ สาม วงนี้ครับ
Winning Zone คือพื้นที่ที่ลูกค้าต้องการและเราทำได้ดี แต่ที่สำคัญมาก ๆ คือ คู่แข่งทำได้ไม่ดีหรือยังไม่ได้ทำ
อ่า คือลูกค้าอยากได้ เราเก่ง แต่คู่แข่งไม่เก่งหรือไม่ทำ
ใช่ค่ะ จุดนี้แหละค่ะคือขุมทรัพย์เลย แล้วเคล็ดลับที่เอ่อหลายคนอาจจะมองข้ามคือมัวแต่ไปมองวงที่ สาม มากไป คือไปมองจุดแข็งของคู่แข่ง
คือพยายามจะไปสู้กับจุดแข็งของเขา
ใช่ค่ะ หรือพยายามสู้ในจุดที่เราก็แค่พอทำได้ แต่คู่แข่งเขาเก่งกว่าเยอะ การหาให้เจอว่าคู่แข่งอ่อนตรงไหน แล้วเราดันเก่งตรงนั้นพอดี แถมลูกค้าก็ต้องการสิ่งนั้นมากๆ
อ่าฮะ
เนี่ยแหละค่ะ คือการสร้างความได้เปรียบที่แท้จริง โดยที่ไม่ต้องไปแข่งลดราคาหรือทุ่มงบการตลาดสู้ในจุดที่เราเสียเปรียบ
คือใช้จุดอ่อนคู่แข่งให้เป็นประโยชน์นี่เอง โห น่าสนใจมากครับ แล้วยังมีเทคนิคอื่นอีกอย่าง สิบ wow กับ Unmet Needs ใช่ไหมครับ พวกนี้เอามาใช้ร่วมกับ Winning Zone ได้เลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ ใช้ร่วมกันได้ดีมาก เทคนิค สิบ ว้าว ก็คือการสร้างประสบการณ์หรือคุณค่าอะไรบางอย่างที่มันเหนือความคาดหมายของลูกค้า ส่วนการหา unmet needs ก็คือการมองหาความต้องการ ปัญหาของลูกค้าที่ยังไม่มีใครตอบโจทย์ได้ดีพอ หรือยังไม่ถูกเติมเต็ม ทั้งสองอย่างนี้มันช่วยสร้างความแตกต่าง สร้างคุณค่าที่จับต้องได้ ทั้งในแง่ประโยชน์ใช้สอย functional และความรู้สึก emotional ด้วยค่ะ
อืม การสร้าง wow หรือหา unmet needs เนี่ยสำหรับธุรกิจเล็ก ๆ หรือพ่อค้าแม่ค้าทั่วไป มันจะดูยากไปไหมครับ เหมือนต้องทำ research ใหญ่โต หรือจริง ๆ มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับ
ไม่จำเป็นต้องใช้ทุนเยอะเสมอไปนะคะ การหา unmet needs หรือสร้างว้าวเนี่ย อาจจะเริ่มง่ายๆ จากการสังเกตแล้วก็ฟังลูกค้าให้มากๆเลยค่ะ
สังเกตกับฟัง
ใช่ค่ะ ลองดูว่าลูกค้าบ่นอะไรบ่อยๆ มีขั้นตอนไหนที่เขารู้สึกว่ามันยุ่งยากจัง หรือมีความต้องการอะไรที่สินค้าบริการในตลาดตอนนี้ยังให้ได้ไม่ได้เต็มที่ บางทีคำตอบมันซ่อนอยู่ในคอมเมนต์ ในคำติชม หรือบทสนทนาทั่วไปนี่แหละค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องทำวิจัยตลาดใหญ่โตก็ได้
ค่ะ ในหนังสือก็มีตัวอย่างธุรกิจไทยนะคะ อย่าง Wing สามสิบเก้า Ramen หรือ โอ ที อาร์ Engineering ที่ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่เขาเอาหลักการพวกนี้ไปปรับใช้จนสร้างความต่าง สร้างการเติบโตได้จริง มันอยู่ที่ความใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็ความเข้าใจลูกค้ามากกว่าขนาดของงบประมาณนะคะ
ครับ แสดงว่าหัวใจสำคัญคือความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ฟังดูแล้วหนังสือเล่มนี้น่าจะมีประโยชน์มาก ๆ เลยครับ ช่วยสรุปข้อดีอีกทีได้ไหมครับ เผื่อใครกำลังลังเลอยู่
ค่ะ ข้อดีหลักๆนะคะหนึ่งคือเข้าใจง่ายใช้ได้จริง อย่างที่บอกภาษาไม่ยาก มีภาพมีสรุปให้ สอง คือคุ้มค่า ผู้เขียนตั้งใจให้เป็นคู่มือสร้างธุรกิจจริง ๆ สาม คือสร้างแรงบันดาลใจจากเรื่องจริงของดรแสงสุขเอง และ สี่ คือปรับใช้ได้หลากหลายค่ะ ไม่ว่าธุรกิจจะเล็กหรือใหญ่ ขายออนไลน์ มีหน้าร้านก็น่าจะได้ไอเดียไปใช้ได้หมด
ครับ และถ้าจะเอาไปใช้ให้เกิดผลจริง ๆ ควรเริ่มยังไงดีครับ มีขั้นตอนแนะนำไหมครับ
อืม ถ้าจะให้แนะนำนะคะ ลองเริ่มแบบนี้ก็ได้ค่ะ หนึ่ง. สำรวจตัวเองก่อนเลย ทำแบบทดสอบ BOSI DNA ค่ะ ไม่ใช่แค่ให้รู้ว่าเป็นประเภทไหนนะ แต่ให้ระบุเลยว่าตอนนี้จุดอ่อนหรือโอกาสที่ใหญ่ที่สุดของเราคืออะไร จะได้โฟกัสถูก สอง. เลือกโมเดลมาลองทำดู อย่าแค่อ่านผ่านๆค่ะ ลองเลือกสักอันที่คิดว่าใช่เลยสำหรับเราตอนนี้ เช่น สามเอ็ม หรือ Winning Zones แล้วลองวางแผนง่ายๆ แล้วทำเลย ไม่ต้องรอให้ perfect
ลงมือทำเลย
ค่ะ สาม. ประเมินสินค้าบริการตัวเอง ใช้กรอบ สี่ ระดับนั่นแหละค่ะ ถามตัวเองตรงๆเลย ตอนนี้อยู่ระดับไหน ต้องเพิ่มอะไร นวัตกรรมการตลาดถึงจะไประดับ สี่ ได้ สี่. คุยกับลูกค้าให้มากขึ้น ลองใช้ไอเดีย Unmet Needs หรือ สิบ wow wow โดยการสังเกตพูดคุยถามลูกค้าจริง ๆ เลยค่ะ แล้ววัดผลดูว่าอะไร work ห้า. เรียนรู้จากเคสค่ะ กรณีศึกษาในเล่มมีประโยชน์มาก ดูว่าเขาปรับใช้ยังไงในสถานการณ์จริง แล้วเราจะเอามาใช้กับเราได้ยังไงบ้าง
เป็นคำตอบที่ชัดเจนดีครับ ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เน้นให้ลงมือทำจริง
สรุปแล้ว Sold Out นี่ไม่ใช่ตำราการตลาดแบบอ่านแล้ววางไว้เฉยๆนะคะ แต่มันเหมือนเป็นเอ่อชุดเครื่องมือภาคปฏิบัติเลย ทั้ง BOS DNA สามเอ็ม ห้าพี Winning Zone มาพร้อมแรงบันดาลใจจากคนที่ทำสำเร็จจริง ๆ จากจุดเล็กๆ สู่แบรนด์ระดับโลกได้
ครับผม ผมชอบคำพูดหนึ่งของดรแสงสุขที่อยู่ในบทสรุปนะครับ ที่ว่าในเกมธุรกิจ ผมไม่กลัวคนเก่ง แต่กลัวคนบ้า เพราะคนบ้าสู้ทุกรูปแบบ มันสะท้อนถึงความมุ่งมั่น ความไม่ยอมแพ้ ซึ่งแบบเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมาก ๆ ของคนทำธุรกิจเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นคำพูดที่ปลุกพลังได้ดีจริง ๆ ค่ะ และเพื่อเป็นการส่งท้ายการพูดคุยของเราวันนี้นะคะ ก็อยากจะชวนให้ลองกลับไปคิดต่อกับคำถามนี้ดูค่ะ เมื่อเราได้สำรวจตัวเองด้วย BOSI DNA แล้วก็เข้าใจเครื่องมืออย่าง Winning Zone หรือ Unmet Needs แล้วเนี่ย อะไรคือโอกาสเฉพาะตัวที่ซ่อนอยู่ ที่ธุรกิจของเราสามารถสร้างขึ้นมาเพื่อมัดใจลูกค้าได้ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งการลดราคาอย่างเดียว และเป็นโอกาสที่คู่แข่งอาจจะมองข้ามไปในตอนนี้
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก
ลองใช้กรอบความคิดจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ค้นหาคำตอบสำหรับเส้นทางธุรกิจของแต่ละคนดูค่ะ